ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเช่นเคย วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ แทบไม่น่าเชื่อ ชีวิตติดขัด เคยตกต่ำย่ำแย่ อุปสรรคมากมาย สิ่งนี้ช่วยได้ แต่ทุกครั้งห้ามลืมเด็ดขาด กลับมาที่เดิมแล้วแก้ซะกับสิ่งที่บอกกล่าวสัญญากับท่านไว้ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อชีวิตเราติดขัด หรือไม่รู้จะหาทางออกยังไง เรามักจะไปหาที่พึ่ง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ บ้างก็ไปอธิษฐาน บ้างก็ไปบนบาน สาบาน ครับ การบนบาน สาบาน หรือสาปแช่งนั้น คงเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว สำหรับคนไทย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงาน ความรัก การเรียน สุขภาพ สิ่งไหนที่ไม่ประสบความสำเร็จ หรือเกรงว่าจะไม่ประสบความสำเร็จ นั่นแหละ เราก็จะมาขอพร มาอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่านั้น ให้ท่านช่วยดลบันดาล ให้พรนั้นเกิดขึ้นกับเรา เรียกได้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเสมือนที่พึ่ง หรือที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ของคนไทยเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ท่านเคยทราบไหมครับ ว่าเวลาขอพร อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือไปบนบานต่อศาล เมื่อได้สมความปรารถนาแล้ว ก็อย่าลืมเป็นเด็ดขาดเชียวนะครับ ว่าจะต้องกลับไปแก้บนกัน หรือบางทีก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำ ว่าเคยไปบนบานที่ไหนไว้บ้าง จึงส่งผลให้ชีวิตช่วงนี้ ทำอะไรก็ติดขัด ไม่ค่อยจะราบรื่น ซึ่งตอนแรกๆก็ดีอยู่ครับ แต่ไม่เคยไปบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น แต่ไปไปมามา ทำมาหากินเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ ธุรกิจมีแนวโน้มจะล้ม มักโดนหลอกโดนโกงบ่อยๆ จะทำอย่างไรดี ด้วยเหตุนี้นะครับ เชื่อว่าน่าจะเกิดจากการลืมแก้บน ที่ท่านได้บนบานศาลกล่าวเอาไว้เป็นแน่ ครั้นจะตามไปแก้บน ก็กลับจำไม่ได้แล้ว ว่าเราเคยบนอะไรไว้ หรือบนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนเอาไว้บ้าง ท่านผู้ฟังครับ สำหรับปัญหาเหล่านี้ เชื่อว่าหลายคนคงคิดหาทางแก้ไม่ตก และไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี ไม่ต้องเครียดไปเลยครับ วันนี้ผมแนะนำวิธีแก้บนที่จำไม่ได้ รวมไปจนถึงวิธีการถอนคำสาบาน หรือถอนคำสาปแช่ง ที่เคยแช่งคนอื่นเอาไว้มาบอกต่อ จากครูบาอาจารย์ที่ท่านได้เคยแนะนำมา งานนี้ไม่ลองไม่รู้ ทำแล้วชีวิตอาจจะดีขึ้นก็เป็นได้ ซึ่งกรณีนี้นับรวมไปถึงการเอ่ยปาก และลั่นวาจาสาบานอะไรออกไป แต่กลับลืมเลือนคำพูดของตัวเอง สิ่งเหล่านี้แหละครับ ล้วนแล้วแต่จะทำให้ชีวิตมีปัญหา และอุปสรรคตามมาอยู่เนืองๆ อาจจะเล็กบ้าง ใหญ่บ้าง ทำอะไรก็ทำได้ไม่เต็มที่ เหมือนมีอะไรมาฉุดรั้งไว้ แนะนำนะครับ ว่าให้รีบไปแก้บน หรือไปถอนคำสาบานให้ไวๆซะ ครับ ก่อนจะทำพิธีแก้บน ที่เราเคยบนบานไว้ แล้วลืมมาตามแก้นั้น ครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้ ว่าเราควรต้องสร้างบุญใหม่ก่อน เนื่องจากความยากลำบาก หรืออุปสรรคต่างๆ ที่เรากำลังพบเจออยู่นั้น มันเกิดมาจากการที่บุญเก่าของเรามีน้อย และไม่เพียงพอ อีกหนึ่งอย่าง คือให้เราอุทิศบุญใหม่ที่ทำนี้ ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือดวงวิญญาณต่างๆ ที่เราเคยไปล่วงเกินอะไรไว้ ให้ได้รับทราบ ถึงสิ่งที่เราตั้งใจจะทำให้ ซึ่งก็คือการขอขมาลาโทษ โดยการสร้างบุญนั่นเอง โดยสามารถทำได้หลายอย่าง เช่นการทำทานกับผู้ยากไร้ หรือสถานศึกษา การใส่บาตร ทำสังฆทาน หรือการบริจาคต่างๆครับ ครับ ส่วนของที่จะต้องเตรียมเพื่อการแก้บน พิธีนี้รวมไปถึง สำหรับใครที่ไม่แน่ใจ ว่าเคยไปบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ที่ไหนบ้าง แล้วไม่ได้แก้หรือลืมแก้ ท่านจะสามารถแก้บนด้วยตัวท่านเอง จากที่บ้านของท่านเองก็ย่อมได้ โดยจะต้องจัดพิธีกลางแจ้งเท่านั้นนะครับ และสิ่งที่จะต้องเตรียมกันก็มี 1. โต๊ะ1ตัว ปูด้วยผ้าขาว 2. องค์พระพุทธรูป1องค์ 3. ธูป16ดอก เทียนขาว2เล่ม และกระถางสำหรับปักธูป 4. พานดอกไม้ หมากพลู ยาเส้น และเงิน100 บาท ซึ่งเงินที่ใช้นี้ เมื่อทำพิธีเสร็จ ก็ให้นำไปซื้อสังฆทาน เพื่อนำไปถวายพระครับ 5. ผลไม้ จะ5หรือ7ชนิด แล้วแต่จะสะดวก เช่นกล้วยน้ำว้า มะพร้าว สับปะรด หรือผลไม้ตามฤดูกาลที่มีอยู่ และมีความหมายที่เป็นสิริมงคล 6. พวงมาลัยดาวเรือง จำนวน3พวง 7. น้ำเปล่า และน้ำแดงอย่างละ1ขวด ครับวิธีการแก้บนนั้น ก็ให้จัดสิ่งต่างๆ ที่ได้เตรียมไว้เบื้องต้นให้เรียบร้อย โดยสถานที่ที่จัดควรเป็นพื้นที่โล่ง นอกชายคาบ้าน แล้วให้จุดธูปจำนวน 16 ดอก ที่เตรียมไว้ โดยตั้งนะโม3จบก่อน แล้วกล่าวบทสวดมนต์แก้บนดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ขออัญเชิญ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นประธาน และสักขีพยาน ตลอดทั้งอัญเชิญเทพเทวา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้งเจ้าที่ เจ้าทาง เจ้าป่า เจ้าเขา ให้มารับเครื่องบูชา เครื่องสักการะ ที่ลูกได้จัดถวายให้ในวันนี้ เนื่องจากลูกได้เคยบนบานศาลกล่าวเอาไว้ ด้วยสัจจะอธิษฐานทั้งในอดีตชาติ และชาตินี้ สิ่งของใดๆ ที่บนบาน สาบาน สาปแช่ง ทั้งที่จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ทั้งที่สำเร็จก็ตาม หรือไม่สำเร็จก็ตาม ขออัญเชิญให้มารับเครื่องแก้บนทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อท่านทั้งหลายได้รับแล้ว ลูกขอถอนคำสาบาน คำบนบานศาลกล่าว ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอสิ้นสุด ณ วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอโปรดเมตตาให้ลูกได้พบกับกรรมดี ถอนตัวออกจากอุปสรรคทั้งปวง ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน สุขภาพ ขอโปรดเมตตาให้กับข้าพเจ้า บุญกุศลที่เคยทำมา ขอให้หนุนนำให้กับข้าพเจ้า มีความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ สาธุ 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 ครับ เมื่อกล่าวเสร็จแล้ว ก็ให้ปักธูปลงกระถาง แล้วข้อควรระวังนะครับ เมื่อทำพิธีนี้แล้ว ไม่ควรขอพรใดๆต่อเด็ดขาด ให้รอจนกว่าธูปจะไหม้หมด แล้วทำความสะอาด เก็บของให้เรียบร้อย แล้วไปทำสังฆทานให้วัดที่ใกล้ๆ ก็จะช่วยให้เกิดกุศลหนุนนำ ให้ดวงชะตาชีวิตของท่านดียิ่งยิ่งขึ้นไป หากมีเวลานะครับ ให้ไปทำบุญทำทาน ปล่อยนกปล่อยปลา หรือไปถือศีล ปฏิบัติธรรม เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับกายสังขารของตัวเอง ให้เทวดาที่คุ้มครอง ให้เจ้ากรรมนายเวร เพื่อชีวิตพบเจอกับหนทางที่สว่างสดใส พบกับกัลยาณมิตรที่ดี มีโชคมีลาภเข้ามา ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับ ว่าการถอนคำอธิษฐานคำสาบาน หรือคำสาปแช่งนั้น สามารถปรับชีวิตของท่านได้จริงๆ จากที่เคยตกต่ำย่ำแย่แทบจะเป็นบ้า ก็ยังกลับมาดีได้ดังเดิม ดังเรื่องเล่าของหญิงผู้หนึ่ง ได้เล่าไว้ในเว็บไซต์หนึ่ง ผมขออนุญาตนำมาเล่า บอกต่อให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน โดยเธอได้เล่าว่า แม่เราเป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีพี่น้องร่วมกัน6 คน เมื่อตอนที่แม่มีครอบครัวแล้ว ท่านก็ได้ย้ายมาอยู่ที่สมุทรปราการ ตั้งแต่ตอนเป็นสาวๆ แต่ยังมียายและญาติพี่น้องของแม่บางส่วนที่อยู่อยุธยา พูดง่ายๆก็คือเป็นบ้านเกิด ที่ตั้งรกรากทำมาหากินค่ะ พี่ชายของแม่ ซึ่งคือลุงของเราชื่อลุงรอ มีอาชีพทำนา เขาเป็นคนขยันมากค่ะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมทำนายังไงก็ไม่รวย ไม่มีเงินเหมือนคนอื่นสักที แถมยังเป็นหนี้สินอีก หนาล่ม ครอบครัวมีปัญหา เมื่อไม่กี่เดือนมานี้ เราไปบ้านยายกับคุณแม่ ได้ข่าวว่าลุงรอ เป็นโรคประสาทค่ะ มีอาการอ่อนๆ เพ้อเป็นบางที แต่ไม่ถึงกับทำร้ายใคร หรือคลั่งจนฆ่าตัวตาย แต่เขาจะชอบพูด คนนั้นจะมาฆ่า คนนี้จะมาฆ่าญาติๆก็พาเขาไปหาหมอค่ะ หมอให้ยามากิน ก็อาการดีขึ้น ญาติๆได้ลงความเห็นว่า คงเป็นเพราะเขาเครียดมาก ในเรื่องหนี้สิน เรื่องน้ำท่วมที่นา รถก็จะโดนยึด เราก็ไม่ได้ติดใจอะไรกัน เกี่ยวกับเรื่องนี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่เราไปร่วมงานแต่งงานของคนรู้จัก ที่อยุธยาบ้านของยาย พองานเสร็จญาติๆก็กลับมานั่งคุยกันที่บ้านยาย จนมาเข้าเรื่องของลุงรอ เราไม่ได้ไปบ้านยายนะคะ นี่เล่าจากพ่อกับแม่เล่ามาอีกที เขาเล่าว่าญาติๆเอะใจ แต่ด้วยความเชื่อของคนต่างจังหวัด เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ ว่าที่ลุงรอเป็นแบบนี้ อาจจะเป็นเพราะสิ่งที่มองไม่เห็น ญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเลยตัดสินใจพาไปหาหมอ ซึ่งเป็นหมอดูนั่นเอง เมื่อหมอทำพิธีแล้ว ก็บอกกับญาติๆว่า ลุงรอได้ไปบนบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านเอาไว้ ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นที่เคารพและศรัทธาของคนในหมู่บ้าน มาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะ เรายังเคยได้ไปดูและไหว้ท่าน ตอนที่ท่านประทับร่าง ในงานประจำปีเลยค่ะ ท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆ มีคนเคยไปลบหลู่ว่าท่านไม่มีจริง หลอกลวง ท่านเอาถึงตายเลยค่ะสำหรับเรื่องลุงหล่อนั้น ลุงเข้าไปบน ว่าจะถวายหัวหมู เป็นการบนครั้งที่หนึ่ง และครั้งที่สองไปบน คือจะบวชค่ะ แต่ลุงไม่ทำตามเลยสักอย่าง หมอขวัญก็บอกว่าตอนนี้ ท่านกำลังจะมาเอาตัวไป อีก2 อาทิตย์นับจากนี้ ท่านไม่รีบมาแก้บน ท่านจะเอาถึงตายแน่ ญาติๆก็ตกใจกันมาก แล้วก็มั่นใจเชื่อกันมากว่าเป็นเพราะแบบนี้จริงๆ ลุงรอจากคนขยันทำมาหากิน มีสติสัมปชัญญะครบถ้วน กลับกลายเป็นโรคประสาท เลื่อนลอย วันรุ่งขึ้น ญาติๆก็พากันเตรียมพิธีจะไปขอขมาให้ แล้วก็พากันไปแก้บน พอวันรุ่งขึ้นของวันถัดไป ลุงรอกลับรู้จักคนนี้คนนั้น มีความทรงจำที่ดีขึ้นมา และภายในอาทิตย์เดียวเท่านั้น ลุงรอกลับมาเป็นลุงรอของหนูตามเดิม ด้วยความทรงจำและจำทุกคนได้ดี ท่านได้หายจากอาการโรคประสาทนั้นโดยเด็ดขาด แทบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ท่านผู้ฟังครับ ว่ากันว่าการหาที่พึ่งหรือที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ และให้ความสำคัญกับการบูชา บนบาน ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ก็เป็นสิ่งที่ดีที่พึงกระทำได้ บางคนอาจไม่มีโชค ไม่มีความใกล้ชิดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึงไม่สมหวังในสิ่งที่ขอ ขณะที่บางคนกลับโชคดี เมื่อสิ่งที่บนบานไว้ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะออกไปแง่มุมใดก็ตาม ให้พึงระลึกไว้นะครับ ว่าการลงมือทำสำคัญที่สุด อย่ามัวแต่รอโชคชะตา หรือการบันดาลพรทั้งหลายอย่างเดียว เชื่อว่าการเป็นคนดี มีศีลมีธรรม ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือศีลปฏิบัติธรรม อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วย และขยันหมั่นเพียร ประกอบอาชีพ การงานที่ซื่อสัตย์สุจริต นี่แหละครับ ชีวิตจะดี และหลุดพ้นจากความตกต่ำย่ำแย่ทั้งปวงได้ ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ